สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนเนาะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สองวันจันทร์ล่ะครับ วันจันทร์ที่สอง เดือนใหม่แล้วเด้อครับเด้อครับเดือนธันวาครับเป็นเดือนธันวาครับเดือนสุดท้ายของปีแล้วครับ ครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อจะบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ทางช่องก็มีตัวเลขเป็นของลาวพัฒนาล่ะครับ ชุดนี้สิเป็นของเจใหญ่ล่ะครับ เจใหญ่เมืองทองเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ เพิ่นก็ได้ส่งมาแต่เมื่อวานนี่แหละครับ เพราะว่าเพิ่นว่างเป็นวันอาทิตย์เมื่อวานนี่ครับว่างๆอยู่เพิ่นก็เลยคำนวณมาให้ครับ อันนี้เป็นเลขสูตรเลขคำนวณนะครับเด้อครับ ครับลาวพัฒนางวดวันศุกร์ที่แล้วครับวันศุกร์ที่แล้วของเก๋ใหญ่เมืองทองครับ ก็เข้าเต็มๆแหละครับมาเต็มๆเนาะครับเนาะเข้า เข้าตัวร่องครับเป็นตัวร่องของเพิ่นเพิ่นร่องไว้สองตัวครับ มีเก้าสองกับเก้าสามครับเพิ่นร่องไว้ครับ สำหรับเลขงวดที่แล้วลูดไปที่ศูนย์กับเก้าครับ ลูดไปที่ศูนย์กับเก้า กลมเด่นศูนย์เหรอครับ ตัวร่องเป็นเก้าครับ เลขวิ่นของเพิ่นกับศูนย์สองสามเก้า ศูนย์สองสามเก้า ครับก็มาเก้าเต็มๆเนาะครับเนาะครับ มาเก้ากับสามเหรอครับเห็นบ่ครับกอดข้อกันมาครับ เก้ากับสามนี่กอดข้อกันมาเลยครับนี่ครับ ครับเลขวิ่นมากก็ถือว่าเลขจับคู่ก็ต้องมานะครับ ครับเลขจับคู่ของเพิ่นเพิ่นจับคู่มาให้หกคู่ ก็มี สองศูนย์ สองศูนย์แปดศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์เก้านี่เป็นกลุ่มเด่นของเพิ่นครับ ศูนย์เก้าเนาะครับเนาะครับอันนี้เป็นเลข เลขคำนวณของเพิ่น เก้าหกเก้าสองเก้าสามก็เข้าเก้าสามเต็มๆเลยครับเป็นตัวร่องครับ กลุ่มเด่น กลุ่มเด่นบ่เข้าครับศูนย์เก้า เก้าศูนย์ศูนย์ อ๋อตัวนี้ก็ยังเป็นตัวกลับสันเอาสี่ใส่ก็สิเป็นสี่ สี่สามเก้าอันนี้เป็นสองสามเก้าครับ หลุดตัวหนึ่งครับ หลุดตัวหนึ่งเลขสามตัว เลขสามตัวมาเก้าศูนย์ศูนย์ สองสามเก้า ครับอันนี้เพิ่นว่าจับสี่มันครับอันนี้เป็นชุดของเก๋ใหญ่ครับงวดที่แล้วครับ งามบ่ครับงามครับผมว่างาม ถือว่าของเพิ่นก็แตกครับแตก แตกแล้วครับเป็นตัวร่องของเพิ่นครับเขาจับเอาในเก้าสามตัวนี่ก็โอเคแล้วครับเก้าหกเก้าสองเก้าสาม ครับเลขที่ออกก็เป็นเลขสี่ สี่ เก้าสาม ครับ เลขล่างก็เป็นสี่สี่แหละครับ สี่สี่นะครับเนาะครับ เลขสามตัวก็เป็นสี่ เก้า สามเอ้า ถือว่ามางาม ใกล้เคียงแล้วครับใกล้เคียงสามตัวแล้วครับเอามาเบิ่งต่อครับไปต่อนะครับเนาะสำหรับตัวเลข สำหรับตัวเลขเลขสูตรเลขคำนวณก็มีความเสี่ยงแหละครับ ครับผู้สำหรับผู้มักแหละครับ ผู้มักเด้อครับจังจัดเอาครับผู้ขัดกับผ่านซะครับ ทางช่องก็เพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงแหละครับ เอาอันนี้เป็นลาวพัฒนา สิมาทางนี้มานี่ครับ เพราะว่าสมุดมันหมดแล้วครับเอา ไปจังใดก็สิเห็นตัวเลขคือกันล่ะครับ ก็สิเอาตัวเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งงามๆล่ะครับ ชุดนี้นะครับเด้อครับ จัดหนักจัดเต็มครับเป็นชุดของเก๋ใหญ่เมืองทอง ลาวพัฒนา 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 บ้านพี่เมืองน้องเฮาก็เบิ่งไปนำกันแหละครับ วันที่สองล่ะครับวันที่สอง วันจันทร์ที่สองธันวาคมพศกับหกสิบเจ็ดล่ะครับเอา สำหรับเลขรูดครับรูด เกใหญ่รูดไปตัวใดละบัดนี้ สำหรับตัวเลขรูดเกใหญ่รูดไปที่ ห้ากับหกครับ เลขรูด เลขรูดเลขรูดรูดไปที่ ห้า และหก ครับเอาห้ากับหก ห้ากับหกเอาเป็นเลขวินของเพิ่นเพิ่นวีวินไม่พร้อมครับสำหรับเลขวิน หก แปด หกแปดห้า หกแปดห้าหนึ่ง ครับอันนี้เป็นเลขวินนะครับเด้อครับเลขวินงามๆสวยๆเลย สวยอีหลีครับงามอีหลี จับคู่ครับมีห้ากับหกเพิ่นจับมาให้ มีห้ามีหก จับคู่ จับคู่มาหกคู่ จับมาให้หกคู่ ห้า ห้าหนึ่งครับจับคู่เป็นห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าสี่ ห้าหก ห้าหก หกที่นี่ครับ เลขหก เพิ่นจับไปที่หกหก หกหก หกหกเลยบาทนี่หกหกเลขเป้าแล้วครับตัวนี้ แล้วก็ห้าสาม โมแมนไหมครับเป็นเป็นหกสามไหมครับหกสามหกสามครับ หกสาม ครับหกสาม หกสามแล้วก็ หกสอง หกสามกับหกสอง ครับสำหรับตัวเลขครับอันนี้เป็นเลข ของเกใหญ่ครับเป็นเลขเล่า เล่าพัฒนา สามตัวครับสามตัวที่นี่มันจับมากก็มี เจ็ด สี่ เจ็ดสี่สาม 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 เจ็ดสี่ห้าไหมครับเจ็ดสี่ห้าครับเจ็ดสี่ห้า เจ็ดสี่ห้า แปด อืมแปดสี่ ครับ แปดสี่หก แปดสี่หกเอา ครับเอาไปจับเล่นก็ได้นะครับเด้อครับแปดสี่นี่ครับ แปดสี่สี่ห้า สี่ห้าเพิ่นจับมาให้แล้วครับสี่เจ็ดจังสิครับ สี่เจ็ดสี่แปดจับเอาครับสี่ครับ ครับอันนี้เป็นเลขของเจใหญ่นะครับเนาะครับนี่เจใหญ่ เจใหญ่เมืองทองครับ ครับทางนี้มันบ่งาม เบิ่งเอาตัวตัวเลขด้วยครับเด้อครับตัวเลขครับ ลาวพัฒนา เจใหญ่ล่ะครับเขียนชื่อไปกันครับเจใหญ่เนาะครับเนาะครับเจใหญ่ เมืองทอง เจใหญ่เมืองทอง ครับ จัดหนักจัดเต็มครับชุดนี้ครับ เจ็ดสี่ห้าครับเอากลมเด่นไปที่ กลมเด่นไปที่หกครับกลมเด่นไปที่หกล่องหานะครับเด้อครับล่องหา กลมเด่นไปที่หกครับอันนี้เป็น ชุดวินครับเอาไปวินเอาไปวิน ไม่ให้เล่นสี่ตัวเพิ่นว่าครับ เล่น จับเล่นสี่ตัวกับพิษกระบูนเพิ่นว่า ครับสำหรับเลขจับคู่ของเพิ่นเพิ่นจับคู่มากก็มีอยู่หกคู่ครับ ตัวเก่งของเพิ่นก็เป็น หกสามล่ะครับ หกสามอืม หกห้าเป็นตัวร่องครับหกสามเป็นตัว ร่องหกสองร่องว่าสองสองสองร่องครับหกสองครับ หกสองกับ ห้าหก เออแม่นครับถูกต้องถูกต้องครับเอาแคปหน้าจอเลยครับที่นี่ครับแคปหน้าจอได้ครับ ถือว่าเลขสมบูรณ์แล้วครับมาสมบูรณ์แล้วครับ สำหรับตัวเลขครับอันนี้เป็นชุดของเก๋ใหญ่แล้วครับ ตัวเลขของเก๋ใหญ่งามๆครับสวยๆงามๆครับเอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี ด้วยครับเด้อครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอย่างไรแล้วครับทางช่องก็สิขอลาพี่ลาน้องนะครับเนาะครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนครับโชคๆมันๆลำๆรวยๆเฮงๆปังๆครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ